สวัสดีครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมรีวิวรถลงขายนะครับรีวิวรถเตรียมส่งมอบรีวิวรถส่งมอบบ้านลูกค้านะครับเราทำให้ลูกค้าเห็นหมดชัดเจนหมดอย่างกับสโลแกนที่ว่าเลยนะครับชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเตรียมส่งมอบอีกสองคันนะครับ อีกสองคันนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับจากจังหวัดบึงกาฬและลูกค้าจากอำเภอโกสุมพิสัยนะครับอำเภออำเภอโกสุมพิสัยนะครับ บ้านโพงามนะครับสองคันนี้นะครับเข้ามานะครับจองตั้งแต่รถเข้ามาใหม่เลยนะครับตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเลยนะครับรีวิวก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับมั่นใจแค่ไหนโอนจองก่อนนะครับโอนจองก่อนได้เลยคันแรกจัดไฟแนนซ์นะครับอนุมัติโดยธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับขอบคุณมากๆคันที่สองลูกค้าจบเงินสดนะครับคันต่อไปผัดต่อไปคือลูกค้าจากจังหวัดบึงกาฬไม่มาดูรถนะครับไม่ได้มาดูรถเลยนะครับให้ผมนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ผมพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโอนให้แล้ววันพุธผมก็จะไปส่งมอบนะครับคันนี้ก่อนนะครับ วันพุธนะครับผมก็จะไปส่งมอบนะครับให้ FC ที่จังหวัดบึงกาฬคันนี้เลย Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว E Intercooler นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้สวยเหมือนกันเลยทั้งสองคันแพ็คคู่นะครับรถสวยๆเลยนะครับสำหรับผม นิพนธ์ออโต้คาร์คันนี้หลายคนจำได้ แม็กสีดำนะครับคันนี้เป็นแม็กสีดำนะครับแม็กสีดำแต่ผมเอาไปบิ้วทำให้ใหม่นะครับเป็นแม็กสีบอลเงินปัดเงานะครับ คันนี้รอล้างส่งมอบในวันพรุ่งวันพุธนะครับแต่วันนี้จะเข้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้านะครับ ริ้วรอยเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับอย่างที่รอยบุบนะที่ถ่ายทำให้ลูกค้าได้เห็นตอนนี้เก็บแล้วเรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับคันนี้มาดูภายในกันก่อนนะครับภายในนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูทีละคันนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับผมเลยต้องรีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับให้ทุกคนดูตามได้นะครับถ้าอยากได้รถมือสองนะครับ ที่ผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับเบาะพรมถอดซักใหม่หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเอากุญแจก่อน นะครับเดี๋ยวกุญแจเปิดก่อนนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะพรมถอดซักให้หมดเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้มีเบาะอยู่นะครับยังไม่ยกขึ้นให้นะครับยังไม่ยกใส่ให้แต่ก็คือเดี๋ยวกลัวฝุ่นมันดำนะครับเราก็ทำงานแบบให้สะอาดเรียบร้อยก่อนส่งมอบนะครับนี่นะครับภายในสวยนะครับคันนี้นะครับพื้นพรมนะครับพื้นผ้าปูพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเนื้อครีมเดียวกันเลยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์เย็นเครื่องเสียงเล่นได้นะครับทุกอย่างรายละเอียดเก็บเรียบร้อยนะครับเตรียมส่งมอบนะครับในวันพุธนี้นะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเราก็จะเดินทางไปนะครับตัวนี้ตะเข็บเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนสีเคยเก็บมาบ้างนะครับ สีเคยเก็บมาบ้างก็คือตรงนี้นะครับรอยมีการเก็บสีด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ผิดเพี้ยนบ้างแต่ไม่เยอะนะครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถามว่าดูออกไหมก็ดูไม่ออกนะครับถ้าดูอย่างนี้ก็ดูไม่ออกเลยนะว่าเคยทำสีมานะครับก็ล้อมงล้อแม็กทำให้เรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบวันนี้ก็จะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นคันที่สี่นะครับหมายเลขสี่นะครับที่วันนั้นรถเข้ามาใหม่นะครับอันนั้นหมายเลขหนึ่งนะครับลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถนะครับคันที่สองนะครับลูกค้าก็มาดูรถอ่าที่ผมโทรนัดไว้นะครับบอกว่าจองคันนี้เลยคันที่สี่นี่แหละเขาบอก ผมก็จัดการนะครับอยากได้ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเราก็ ไม่อยากได้ล้อเดิมเราก็จัดแต่งให้นะครับอันนี้แต่งให้ลูกค้าตามที่ข้อตกลงกันเลยนะครับลูกค้าไม่ขอลดราคานะครับลูกค้าไม่ขอลดราคาบอกว่าจัดให้หน่อยนะครับโหลดท้ายให้หน่อยผมก็จัดให้เลยนะครับจัดแต่งทรงให้แบบนี้ลูกค้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีตามเงื่อนไขเลยนะครับอันนี้แม็กขอบสิบแปดยางสวยๆนะครับให้ลูกค้าเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ คันนี้ ก็อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มัดจำโอนตั้งแต่มัดจำจองตั้งแต่รถเข้ามานะครับ ก็เหลือมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่รถคันนี้ก็หน้าเดิมท้ายเดิมเหมือนกันนะครับเป็นตัว E เหมือนกันนะครับแต่คันนี้เป็นปีสองพันแปดนะครับคันนี้เป็นปีสองพันเจ็ดนะครับ อ่าก็ต่างกันอยู่นะครับสองพันเจ็ด สองพันแปดนะครับราคาราคาก็ต่างกันไปนะครับแต่คันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู บางๆเดิมๆเหมือนกันนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับ ก็หมายเลขสี่นะครับหลายคนที่บอกว่าอยากจะจองถามราคาแล้วบอกว่า สามแสนห้าพัน ก็ไม่กล้าซื้อนะครับแต่ผมบอกเลยเลยว่า รถปีสองพันแปดนะครับไม่ใช่ปีห้าสิบนะครับ ไม่ใช่ปีสองพันหก สองพันห้านะครับอันนี้ราคาเงินดาวนะครับราคาเงินดาวลูกค้าดาวแล้วก็จบแล้วเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเห็นไหมภายในภายในสวยมากนะครับทุกอย่าง เห็นลงตัวนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมจัดทรงแม็กขนาดล้อแม็กก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ล้อแม็กก็เป็นหมื่นแล้วนะครับวันนี้ก็จะ ทำเข้าให้นะครับวันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดนี่เข้าให้เนี่ย นี่นะครับ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทั้งสองคันนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามอยากได้รถแบบนี้นะครับสั่งจองไว้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าผมส่งให้ทุกคันนะครับส่งให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับคันไหนก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับแบบสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วแบบนั้นเลยนะครับวันนี้ก็จะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกันสองคันไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับคันหนึ่งขอบคุณลูกค้าบึงกาฬนะครับคันหนึ่งขอบคุณลูกค้าอำเภอโกสุมนะครับมีรถเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะ อ่าให้แวบดูแวบหนึ่งนะครับอ่า นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับคันแรกส่งบึงกาฬนะครับเราก็เหมือนเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายตัวนี้นะครับสังเกตได้นะครับรถจากร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านะครับเราเน้นที่ว่าหม้อน้ำต้องแบบนี้เดิมๆนะครับ ตัวหม้อน้ำเดิมนะครับน้ำยาต้องแดงใสแบบนี้ต้องเปลี่ยนถ่ายไล่ระบบนะครับทุกคันเลยนะครับสังเกตดูง่ายนะครับแล้วก็น็อตนะครับคันนี้ไม่มีการขยับนะครับ น็อตตัวนี้ยังไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าตามที่รายงานให้ลูกค้าได้ฟังกันเลยว่าหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับหน้าเดิมทุกคันนะครับแต่น็อตบางคันก็มีการขยับเนื่องจากการทำสีนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ขยับนะครับ คันนี้คันหน้าเดิมนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเคยทำสีมานะครับแต่วันนี้เราก็จะให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับเหมือนกันทั้งสองคันเลยส่วนคันนี้ก็เหมือนกันสังเกตดูหม้อน้ำนะครับระบบหม้อน้ำจะเหมือนกันหมดกรองอากาศทำออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับคันนี้ปี สองพันแปด ก็ หน้าเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับคันนี้ก็อยู่ในที่สภาพพร้อมใช้งานสวยเหมือนกันทุกคันตามที่รายงานชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับทุกคันเลยนะครับเราเน้นคุณภาพเพื่อการส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันนะครับสำหรับร้านนิพนธ์ออโต้คาร์หรือว่าร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้าฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าใครไม่เชื่อต้องไปดูว่าผมไปส่งมอบลูกค้าจริงไหมก็คือต้องติดตามชมในทุกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องชมช่วงล่างกันเลยครับ ก็นี่นะครับมาดูคันของจังหวัดบึงกาฬกันก่อนเลยนะครับบึงกาฬก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เหมือนกันนะครับดูนะครับคานหน้านะครับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับอ่าคันนี้คัสซีสวยนะครับห้องเครื่องเหมือนกันนะครับไม่มีน้ำมันซึมให้เห็นเลยครับ อ่าสวยๆนะครับห้องเครื่องก็น้ำมันไม่มีซึมให้เห็นนะครับอ่าลูกนี้นะครับลูกบงลูกหมากแน่นดีนะครับไม่มีแตกนะครับโช้คไม่มีซึมนะครับ คัสซีสวยนะครับคันนี้หมายเลขคัสซีอยู่หน้านะครับไม่มีร่องรอยตัดต่อเชื่อมใหม่นะครับเห็นไหม นะครับ ตัวนี้น็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่มีการขัน ถ้าน็อตขันมาใหม่ๆ แสดงว่ารถสวมซากต้องระวังนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้เดิมๆนะครับ เห็นไหม นะครับคัสซีสวยนะครับคันนี้ดูไปทีละคันกันก่อนนะครับสำหรับผม อ่าหมุนกล้องขออนุญาตอาจจะวินหัวไปหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมดูมแดงทำให้เรียบร้อยนะครับคัสซีใต้ท้องนะครับ เกียร์ไม่มีซึมนะครับ ได้เดิมๆลูกค้าได้ไปถือว่าใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เราให้ดูทีละคันนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ เราต้องให้ชัดเจนกับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ได้ซื้อรถกับทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ ช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ได้มาดูรถนะครับ หลายท่านนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่มีการมาดูรถแล้วนะครับ ให้ผมรีวิวให้แบบนี้ชัดเจนแบบนี้ทุกคันนะครับ ผมก็จะทำให้ลูกค้าไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับ ก็เอาแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ ตัวไหนไม่ดีเราก็ทำให้ลูกค้านะครับ อ่า ตัวนี้บูทหูแหนบอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ต้องไปทำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ระบบเบรกนะครับ เราเช็คให้แล้วไล่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปถอดดูนะครับ เบรกเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้ นะครับเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายออกให้นะครับ ถ่ายทำของเหลวให้หมดเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วมาดูคันนี้นะครับ เอฟ ซี จากโกสุมพิสัยเหมือนกันไหมนะครับคานหน้านะครับคันนี้คานหน้าเดิมนะครับ เห็นไหมครับคานหน้าเดิมไม่มีร่องรอยการชนนะครับ ตัวนี้ไม่มีการเคาะเชื่อมใหม่นะครับ นะครับตัวนี้คัสซีสวยลูกมงลูกหมากไม่มีแตกไม่มี หักนะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ดูใต้ท้องเหมือนกันครับ ใต้ท้องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมและไม่มีไหลเยิ้มไม่เห็นนะครับ ดูด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าไม่มีน้ำมันเครื่องไหลซึมไม่เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ามีเราก็แก้ไขให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นใต้ท้องไหมครับ ตัวนี้นะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ แท่นกงแท่นเกียร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีซึมนะครับ สวยๆเหมือนกันเลยนะครับ แต่คันนี้หมายเลขคัสซีจะอยู่ท้ายนะครับ จะอยู่ท้ายเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คันนี้ก็ เอฟ ซี จากอำเภอโกสุมนะครับตำบลโพนงามนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่นะครับ ทั้งสองท่านนะครับ พี่ผู้ชายนะครับ พี่เขาสั่งบอกว่าใส่กล่องโหลดให้หน่อย ผมก็จัดการให้พี่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวดูผมจะดูสายฟงสายไฟให้ว่ามันมีสายไฟอะไรบ้างนะครับ เนี่ยผมไล่เก็บออกให้นะครับ ตัวนี้นะครับท่อเดิมนะครับ กล่องโหลดใส่ให้เรียบร้อยนะครับ บูทหูนงหูแหนบใส่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้จัดการให้แล้วนะครับ ตัวนี้จัดการให้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคันนี้แล้วก็ยางอะไหล่พร้อมแล้วนะครับ ก็จะพร้อมมาใส่ให้นะครับ แม็กสวยนะคันนี้ได้แม็กสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ ซุ้มเสริมเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการพ่นกันสนิมให้เล็กๆน้อยๆตามไปนะครับตามคัสโซคัสซีซ่อมให้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคันนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่กดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ส่วนคันต่อไปจะรีวิวเตรียมส่งมอบก็จะมี ส่งลาดพร้าวนะครับ ส่งที่ ลาดพร้าวอีกหนึ่งคันนะครับลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปติดตั้ง ตู้ลำโพงเครื่องเสียงนะครับ ใส่จอใส่จอเครื่องเสียงให้นะครับเป็นไล่ระบบเครื่องเสียงให้อยู่นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับคันนั้นจะเป็นคันที่ห้านะครับในการส่งมอบนะครับ ส่วนคันที่หก ดีแม็ก อีกหนึ่งคันก็จะส่งที่อำเภอชุมแพนะครับสี่ประตูนะครับ ลงวันเดียวลูกค้าโอนมาจำมาจองถึงบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์สองวันผ่านเลยนะครับ อนุมัติผ่านแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะไปที่ จากชุมแพแล้วก็ขอบคุณลูกค้าวีโก้สีเทานะครับวีโก้สีเทาก็จะไปอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์อีกแล้วนะครับ ลูกค้าไม่มาดูรถเหมือนกันนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์วันนี้นะครับ วันจันทร์สงสัยเจ้าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์คงไปทำให้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าอีกเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ส่วน Toyota Commuter อีกสองคันก็จองแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่นิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าสองคันนะครับ คันที่หนึ่งเป็นสีบรอนซ์เงิน คันหนึ่งสีเทา แต่สีเทามีลูกค้าขอดูไว้แล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมแจ้งคลิปให้ลงในคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แต่ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับวีโก้สี่ประตูอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิปให้ลูกค้าได้ดูเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับอ้ออีกคันหนึ่งมิตซูบิชิไททันแคปนะครับ สีขาวตัวสูง สองจุดห้า วี จี Turbo นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย เจอกันเร็วๆนี้ในคลิปต่อไปนะครับ แต่สองคันนี้ขอทำงานเช็คก่อนนะครับ เพื่อจะส่งมอบให้ลูกค้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ